นี่วันนี้ตอนบ่ายนี่เขาจะเทศวัดมหาธาตุ นักศึกษาพระหนุ่มๆก็จัดงานนี่ จะต้องไปพูดสักหน่อย ทำไมจะต้องมีภาพยนตร์ด้วย ทำงานในวัดมหาธาตุวัดท่าพระจันทร์ทำไมจะต้องมีภาพยนตร์ด้วย มันไม่จำเป็นอะไรที่จะต้องมีภาพยนตร์ฉายเพราะว่ารอบวัดมันก็มีอยู่แล้วสนามหลวงก็ฉายกันบ่อยๆแล้วคนกรุงเทพเราไม่ต้องเอาภาพยนตร์มาให้ดูแล้วยืนดูจนตาเปียกตาแฉะจนตาบอดไปตามๆกันแล้วแล้วทำไมจึงมีคือพระหนุ่มๆก็อยากดูเองไม่ใช่เรื่องอะไร ตอนนี้เอามาแสดงในวัดนี่แล้วก็นี่เอาตะตังโยมมาใช้ค่าภาพยนตร์อีกไงวันนี้เขาใช้ไปเทศต้องเล่นงานเสียหน่อยพวกเจ้า ก็ไม่ได้เรื่องอะไรทำอะไรก็จะให้ขาดทุนไปเฉยเลยนะไอ้ขาดทุนเงินมันไม่สำคัญนะโยมนะ ขาดทุนทางจิตทางวิญญาณที่ไม่สำคัญนักหนานะคือทำให้จิตฟุ้งซ่านให้จิตเสื่อมเพิ่มราคะเพิ่มโทสะเพิ่มโมหะเพิ่มความชั่วกันในจิตใจอันนี้มันเสื่อม อาตมานี่มันไม่ส่งเสริมสิ่งเหล่านั้นคือตั้งแต่นานมาแล้วจิตใจมันไม่ชอบสิ่งเหล่านั้นคือไม่ชอบความสนุกมันติดมาตั้งแต่โยมความจริงโยมนี่ที่บ้านนี่ พวกมโนราโนราโรงนึงมันตั้ง20 คนนะที่มาพัก มาขอข้าวพักนอนมานอนก็หุงข้าวให้กิน พอหุงข้าวให้กินเสร็จแล้วไปบอกโยมพ่อ ผมจะรำให้ชาวบ้านดูหน่อยโยมบอกว่านอนดีกว่านอนได้เลย เดินเหนื่อยๆอย่ารำเลยนอนเลย โยมก็ไม่ชอบให้มันรำให้มันนอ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 นพักผ่อนพรุ่งนี้จะได้เดินทางแต่เช้า เรื่องเช้าขึ้นก็โยมผู้หญิงหุงข้าวหม้อใหญ่ๆแกงหม้อใหญ่แต่มันกินเสร็จแล้วไปเลยไม่ต้องรำนะคือไม่ชอบให้รำอันนี้อามามันอยู่ในบ้านอย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยชอบอะไรแต่ดนตรีลูกทุ่งลูกกรุงนะเขาว่าคนไม่ชอบดนตรีมันเป็นคนป่าแต่มันก็ไม่ป่าในเมืองเรามันไม่ใช่ป่าอย่างนั้นคือฟังได้เหมือนกันแต่ดนตรีที่เป็นประโยชน์ฟังเพื่อศึกษาเพื่ออะไรอย่างนั้นแต่ถ้าฟังแล้วมันเพลินมันไม่ได้เรื่องอะไรเช่นมีงานวัดมีลูกทุ่งวงใหญ่สลับกันนะคืนนี้สายันสัญญาคืนพรุ่งนี้อะไรก็ได้ แล้วก็เอามาเล่นกันมาในวัดนะเพราะงั้นพวกวงดนตรีนี่บัญชียาวเหยียดงานลูกนิมิตวัดนั้นวัดนี้ไปแสดง กันเป็นการใหญ่เมื่อแสดงดนตรีสนุกสนานมาก เป็นเหตุให้เกิดอาชญากรรมขึ้นในวัด เพราะว่าคนมันมากมันสนุกมันขอเพลงไอ้นี่ก็ขอแล้วไม่ให้เดี๋ยวมันก็คว้างเวทีแล้วเกิดเรื่องแล้วตีรันฟันแทงชกต่อยกันในงานบุญงานกุศลแล้วนี่แหละคือความเสื่อม ยิ่งรำวงด้วยยิ่งเละเทะใหญ่ หารำวงมาเล่นในงานบุญกุศลเนี่ยรำวงก็แหมนิ่งช้างหักไม่มีหัดสักหน่อยใจกระดานไม่ได้ใส่กบโดยต้องไปที่เคยไปเต้นเนี่ยนะบอกว่ารำวงไทยหักแต่งตัวไม่เข้าท่าไม่น่าจะเอามาทำกันในบริเวณงานวัดเลยคืองานศาสนานี่งานวัดเนี่ย เราควรจะมีจุดหมายว่า ทำงานเพื่อให้คนเข้าถึงศาสนา ให้คนได้เรียนรู้ธรรมะ เงินไม่สำคัญ เงินนั่นถือว่าเป็นผลพลอยได้เท่านั้นเราไม่ถือเป็นเรื่องใหญ่ให้ถือว่าจิตใจสำคัญ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ แล้วเงินนั้นเป็นผลพลอยได้ มันเกิดทีหลัง เมื่อคนดีแล้วเขาทำเอง คนเข้าใจแล้วเขาทำเองแล้วทำถูกทำดีเขาไม่งมงาย ไม่ทำด้วยความงมงายด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจทำอะไรมันก็ดีเป็นการบำรุงศาสนาถูกต้องทีนี้เราไม่ ได้สอนให้เขารู้ธรรมะไม่แจกธรรมะ มีงานแจกเครื่องรางของขลังบางทีก็มีหลวงพ่อไปนั่งอยู่ด้วย มานั่งปลุกเสกนั่งปลุกนั่งเสกให้ญาติโยมทั้งหลาย แทนที่จะเสกด้วยธรรมะไปเสกด้วยความรู้ความเขาก็ไปอีกไปนั่งเสกอย่างนั้นหลวงพ่อก็อุตส่าห์นั่งไอ้จนเนี่ยปวดเอวปวดหลังนั่งเสกนั่งรดน้ำมนต์ไปมั่งอะไรต่ออะไรไปมั่งสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกอะไรไปตามเรื่องตามราว อามาก็เคยไปเห็นแล้วมันสลดใจ สลดใจว่าทำไมจึงไปกันถึงขนาดนี้ช่างไม่รู้มั่งว่าสมเด็จพ่อของเรานั้นชอบอะไรสั่งให้เราทำอะไรแล้วเราทำกันอยู่เวลานี้มันถูกไหมมันตรงไหมกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราพูดว่าบำรุงศาสนาบำรุงศาสนาบำรุงอะไร บำรุงที่ตรงไหนญาติโยมเราคิดดูนี่บำรุงศาสนานั้นมันต้องบำรุงด้วยศึกษาให้เข้าใจนี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องต้นศึกษาให้เข้าใจให้รู้เนื้อแท้ของพระพุทธศาสนา ต่อไปก็ว่าปฏิบัติตามสิ่งที่เราได้รู้ได้เข้าใจแล้ว ปฏิบัติด้วยตนเองก็ไม่พอต้องชวนเพื่อนฝูงมิตรสหายให้ช่วยกันปฏิบัติสิ่งถูกต้องตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาต่อไป ที่ใดก็มีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราก็เข้าไปช่วยเหลือสนับสนุน ให้สำนักบุคคล ที่เขาทำถูกทำชอบนั้น ได้มีกำลังใจที่จะทำอะไรให้มันถูกต้องต่อไปนี่แหละเรียกว่าบำรุงศาสนา ถ้าศาสนาคือตัวธรรมะ ศาสนาเจริญก็คือจิตใจคนเจริญด้วยธรรม ถ้าศาสนาเจริญด้วยวัตถุมีโบสถ์สวยงามปิดทองอร่ามตาแต่คนข้างวัดมีขี้เมายันไปบ่อนการพนันเลอะเทอะกันอยู่ทั้งนั้นแล้วมันจะเจริญได้อย่างไรนั่นมันเจริญเปลือกไม่ได้เจริญด้วยเนื้อ แล้วถ้าเปลือกเจริญประเทศชาติจะอยู่ได้อย่างไรนี่มันกินไปไกล แต่คุณโทษมันมองเห็นกันทั้งนั้นไอ้เรามันต้องแก้เวลานี้ต้องช่วยกันแก้ไข ที่จะให้คนเข้าใจถูกในเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ปฏิบัติถูกสิ่งใดที่เป็นความงมงาย ไม่ถูกไม่ตรงต่อหลักคำสอนเราก็ค่อยขูดค่อยเกลาไปตามเรื่องตามราว นี่ญาติโยมมาวัดชลประทานเนี่ยอามาก็ขูดกันมาเรื่อยๆขูดเกลากันไปเรื่อยๆก็ดีขึ้นเยอะแล้วเวลานี้เรียกว่าไอ้ไรที่งมงายไม่เข้าเรื่องแล้วก็ค่อยเบาไปจางไปมีความเข้าใจถูกขึ้น ก็ขอให้ช่วยนำสิ่งถูกต้องนี้ไปบอกกล่าวแก่เพื่อนบ้าน แก่อนุชนรุ่นหลังของเราเช่นมีลูกมีหลานเราก็สอนให้เข้าใจถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา กวดขันให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปตั้งแต่ตัวน้อยๆเมื่อเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นนิสัยเป็นสันดาน ในด้านธรรมะมีนิสัยธรรมะมีสันดานเป็นธรรมะมีอะไรถูกต้องเป็นธรรมะชีวิตเขาจะมั่นคงครอบครัวตระกูลประเทศชาติจะอยู่รอดปลอดภัยเรื่องมันเป็นอย่างนี้จึงขอฝากให้ญาติโยมทั้งหลายได้คิดนึกไว้ด้วยเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจ ดังที่ได้พูดมาวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ไปก็ขอเชิญญาติโยมนั่งสงบใจ เป็นเวลา5 นาที นั่งสงบใจคือนั่งตัวตรง หลับตาเสียหน่อยจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน เสร็จแล้วก็หายใจเข้าลึกๆหายใจแรงลึกหายใจออกก็ให้ออกหมด แล้วก็ให้กำหนดว่า หายใจเข้ารู้อยู่ทุกเวลา หายใจออกก็กำหนดรู้ตามลมหายใจออก จิตจะได้สงบจะได้ตั้งมั่นจะได้อ่อนโยนเหมาะที่จะเอาไปใช้งานต่อไป ขอญาติโยมเริ่มณบัดนี้